เฉาก๊วยอยู่ไหนพี่เอาอาหารเข้ามาให้ เฉาก๊วย ตอนนี้แม่หมาท้องคอกที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูซิว่าน้องเขาอยู่ตรงซอกเล็กๆนี่ไหม เพราะน้องเขาเคยคลอดตรงนั้น เฉาก๊วย น้องเขาน่าจะอยู่ตรงซอกตรงนี้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยน้องเขาก็มาคลอดลูกตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นสีดำๆอะค่ะ น่าจะเป็นน้องล่ะ เนี่ยซูมเข้าไปใกล้ๆอะค่ะ เพราะว่าน้องเขาตัวสีดำ เป็นแม่หมาตัวสีดำค่ะ พอดีว่า ต้องเรียนหนังสือนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาเป็นปีๆ คลิปนี้เลยเป็นคลิปแรกของปีค่ะ ก็ได้มาทำคลิปน้องพอดีนะคะ เพราะว่าน้องเขามาตั้งท้องแล้วก็มาคลอดช่วงนี้พอดีเลยค่ะ ก็ทำให้เป็นคลิปเปิดไปเลยนะคะ อันนี้คือเอาอาหารเข้ามาให้น้องด้วยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงลูกหมาค่ะ แสดงว่าคลอดออกมาบ้างแล้ว นี่เป็นแม่หมาตัวเดิมเลยนะคะ กับที่เคยทำคลิปไป คราวก่อนน้องก็คลอดออกมาค่ะ แล้วก็ สุดท้ายก็หาบ้านให้น้อง มีคุณลุงในหมู่บ้านก็ช่วยหาบ้านให้ คราวนี้ก็ลุงเขาก็จะช่วยหาบ้านให้อีกนะคะ ส่วน เราก็มาเข้ามาดูแลน้องอะค่ะ เข้ามาป้อนนมเข้ามาเอาอาหารมาให้นะคะ บำรุงแม่หมาอีกทีนึง เนี่ยค่ะ น้องๆเกิดมาแล้วนะคะ อันนี้คือตัดมาเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าเราทำเป็นคลิปยาวอะค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยที่แม่เขาขุดเอาไว้ค่ะ เขาขุดลงไปลึกพอสมควรเลย เพื่อที่จะได้เอาไว้ให้ลูกหมานอนนะคะ หลบแดดหลบฝน แต่ถ้าฝนตกหนักมากๆก็อาจจะต้องคาบลูกหมาออกมานะคะ เนี่ยพื้นดินตรงนี้มันก็จะชื้นๆนะคะ ลูกหมาก็คงไม่ร้อนมาก แต่ก็จะช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้าๆนะคะ ที่ไม่ร้อนอะ เพราะว่าเข้ามาหาเข้ามาดูตอนช่วงบ่ายนี่อากาศร้อนจริงๆค่ะ ร้อนมากๆเลย เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะคะ ก็เลยพกพัดลมทั้งพัดลมตั้งโต๊ะเข้ามาแล้วก็พัดลมแขวนคอนะคะ เพราะอากาศร้อนจริงๆค่ะ เข้ามาช่วงเที่ยงๆบ่ายๆอะค่ะ เพราะอันนี้เข้ามาให้นมลูกหมาตั้งแต่ช่วงบ่ายสามนะคะ ช่วงเช้าเข้ามารอบนึง เข้ามาเอาน้ำเนี่ยมาให้แม่เขานะคะ แล้วก็เข้ามาช่วงเที่ยงๆเนี่ยอีกรอบนึงมาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากว่าเพิ่งคลอดมาได้แค่วันเดียวนะคะ เลยต้องเข้ามาดูบ่อยหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ส่วนแม่หมาเองก็คลอดมาหลายคอกอะค่ะ ทำให้เขาเนี่ย มีอาการโทรมอะนะคะ ลูกหมาก็หลายตัวด้วย คอกนี้ก็แปดตัวเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ระหว่างที่ทุกคนดูคลิปนะคะ ก็มีสูตรการดูแลแม่หมานะคะ มาแจกด้วยค่ะ สูตรที่ทำให้แม่เขาเนี่ยมีน้ำนมเยอะนะคะ จากที่ไม่มีน้ำนมเลยนะคะ ให้มีน้ำนมมาเลี้ยงลูกค่ะ คือทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอามาผสมกันกี่อย่าง เพราะว่าเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวค่ะ สามารถเลือกเองได้ตามใจชอบเลย แล้วก็รายการนะคะสามารถนำไปปรับใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็อย่างแรกอะค่ะที่ซื้อให้เขากินก็จะเป็นไก่ต้มหรือซุปไก่นะคะ ที่เอาให้เขากินเลยเนี่ยจะเป็นโครงไก่ต้มอะค่ะ โครงไก่ต้มที่สับละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าเอาเป็นกระดูกชิ้นใหญ่มาเลยเนี่ยเขาจะกินไม่ได้ เพราะว่าพอกินเข้าไปแล้วมันจะทิ่มลำไส้เขาอะค่ะ ก็เป็นพวกไก่ต้มหรือโครงไก่ต้มเนี่ยให้เขา แล้วก็ตามมาด้วยผักที่บำรุงน้ำนมนะคะ ก็จะเป็นพวกบรอกโคลี แครอท หัวปลีต้มค่ะ แล้วก็ตับไก่ต้มนะคะ อันนี้ก็บำรุงธาตุเหล็กอะค่ะ กับน้ำนมได้อย่างดีเลย อาหารเม็ดสูตรลูกสุนัขค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นมแพะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ จะเป็นนมแพะผงหรือว่านมแพะสเตอริไลซ์ก็ได้ แล้วก็อาหารเสริมอย่างพวกแคลเซียมอะค่ะ แคลเซียมอัดเม็ดนะคะ มาผสมให้น้องเขากิน แล้วก็มีไข่ต้ม ฟักทอง ฝรั่ง กล้วย หรือไม่ก็เป็นข้าวสุกนะคะ เอามาผสมกันค่ะ จะเอามาผสมกันแค่ไม่กี่อย่างก็ได้ค่ะ แค่สองสามอย่างให้เขากิน แล้วก็ผัดเปลี่ยนเมนูกันไปก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นเมนูแบบซ้ำเดิมก็ได้นะคะ เมนูที่เราใช้กันเป็นประจำนะคะ จะเป็นไก่ต้ม ตับไก่ต้ม บรอกโคลี แครอท หัวปลีต้มนะคะ แล้วก็อาหารเม็ดสูตรลูกสุนัข นมแพะ อาหารเสริม ไข่ต้ม ฟักทอง ฝรั่ง กล้วย แล้วก็ข้าวสุกค่ะ ผสมอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยให้เขากิน หรือว่าจะเอามาแค่ไม่กี่อย่างก็ได้ค่ะ แล้วผสมให้เขา แล้วก็ผัดเปลี่ยนในแต่ละวันให้เขาก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน วันนี้ที่ต้องนำนมแพะมาป้อนเสริมให้ลูกหมา เพราะว่าลูกหมาบางตัวค่ะ เขาเกิดมาตัวเล็กแล้วกินนมไม่ทันพี่ๆนะคะ ก็เลยเนี่ยเอาใส่ไซริงอะค่ะ แล้วก็ป้อน ป้อนให้เขากิน ส่วนมากก็ลูกหมาเท่าที่ดูแล้วคือเกิดมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกตัวนะคะ ก็เหลือแค่ว่าให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อย แล้วก็จะได้เอาอาหารเปียกมาให้เขากินน่ะนะคะ เสริมไปบำรุงไป ก็อาจจะผสมแคลเซียมให้เขากินด้วย เขาจะได้แข็งแรง ตอนนี้ก็ให้เขากินนมไปก่อนนะคะ นมก็สลับป้อนนะคะ ระหว่างนมแพะแล้วก็นมที่แม่หมาให้ประจำอะค่ะ สำหรับตัวไหนเห็นตัวเล็กๆ ดูท่าทางกินไม่ทันท้องเขาแฟบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะป้อนนมเนี่ย นมแพะเนี่ยเข้าไป แต่ตัวไหนที่เห็นว่าเออกินแล้วท้องป่องเลยเนาะ ตัวหนักเลย อันเนี้ยก็จะไม่ได้ป้อนเสริมอะนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ เพราะว่าด้านหลังอย่างที่เห็นนะคะ มันเป็นกำแพงพื้นปูน พื้นปูนนี่ร้อนมากเลยค่ะ ก็เลยเอาพัดลมตั้งโต๊ะค่ะ มาเปิด แล้วก็เอาพัดลมแขวนคอเนี่ยมาแขวนด้วยนะคะ ก็สงสารน้องๆเขาเลยค่ะว่าเขาร้อนเนาะ เพราะเขามาเกิดตรงเนี้ยมัน ไม่ค่อยมีลมเข้าอะค่ะ มันเป็นช่องทางเล็กๆอะค่ะ ด้านหลังโรงรถเนาะ ก็มีพวกต้นมนต้นไม้ขึ้น แล้วก็มีขยะเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เลยไปซื้อถุงมือมาแล้วมาเก็บขยะมาเก็บพวกเศษไม้ออกให้เขา เขาจะได้มีพื้นที่ค่ะ อย่างน้อยๆก็จะได้ไม่ติดเชื้อด้วยนะคะ ทำความสะอาดพื้นที่ไปในตัว อันนี้ลูกหมาที่กำลังป้อนอยู่เป็นตัวผู้นะคะ ป้อนไปสักระยะหนึ่งจนเขาไม่กินนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง เนี่ย ตัวนี้ก็ตัวเล็กนะคะ น้องเพิ่งเกิดมาแล้วก็ท้องก็ดูแฟบอะค่ะ น่าจะกินนมแม่ไม่ทัน ทีนี้เราก็ค่อยๆเอาไซลิงเนี่ยค่ะ ป้อนเพราะว่าเขายังกินแบบ อ่า ดูดนมจากขวดนมไม่เป็นนะคะ ก็ค่อยๆเอาไซลิงเนี่ยป้อนให้เขาดูดอะค่ะ ให้เขาดูดจากไซลิงเอา เพราะว่าเดิมทีแล้วเขาก็จะดูดนมจากเต้าของแม่เขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ชินกับการดูดนมจากขวดนมอะค่ะ เราก็ใช้ไซลิงเนี่ยค่อยๆให้เขากินทีละนิดทีละนิดนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นแบบคลิปยาวนะคะ เพราะว่าถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ตอนน้องเนี่ยคลอดนะคะ อย่างที่เห็นข้างต้นเนาะ จนกระทั่งน้องโตเลย ถ่ายเอาไว้แล้วก็เอามาตัดต่อเอาลงคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน จะได้ดูพัฒนาการและการเติบโตของน้องด้วยค่ะ อันนี้ก็ป้อนไปมาถึงตัวที่สามแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ ที่กำลังป้อนอยู่ ส่วนไอตัวที่นอนอยู่ตัวนั้นนั่นตัวผู้นะคะ แล้วก็ทางแอดมินนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใจบุญทุกท่านนะ ที่เข้ามาร่วมบุญนะคะ เข้ามาบริจาคเงินนะคะ สมทบเงินช่วยเหลือน้องๆค่ะ เงินที่นำมาดูแลน้องนะคะ ก็คือซื้อนมซื้ออาหารเม็ดอะไรพวกนี้ค่ะ อาหารเสริมพวกนี้ให้น้องนะคะ แล้วก็พวกโครงไก่ไข่ต้มนะคะ ก็ซื้อไข่มาต้มเองให้น้องกิน ทีนี้พอแม่หมากินไปมันก็มีน้ำนมให้ลูกอะค่ะ นมแพะที่ซื้อมาก็เอาใส่ผสมกับอาหารให้แม่หมาด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้มาป้อนลูกหมานะคะ สำหรับคนที่ทำบุญกับหมาจรจัดเหมือนกันนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับน้องๆอะค่ะ ได้บุญมากนะ ดูจากในคลิปวิดีโออะค่ะ ใน YouTube นะ เขาบอกว่าหมาแมวอะค่ะ เป็นเทวดานางฟ้าที่ลงมาเกิดชดใช้กรรมนะคะ อันนี้คือเราเชื่อแบบสุดใจเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าหมาแมวเนี่ยเขาแสนรู้มากนะ แล้วก็ทำบุญกับหมาฝูงเนี้ยมาค่ะ ตั้งนานละ ตั้งแต่ที่เขายังไม่มีลูกเลยนะ ตั้งแต่หมาฝูงนี้มันยังอายุได้ประมาณสักหกเดือนนะคะ จนกระทั่งตอนนี้เขาก็โตเต็มวัย แล้วก็มามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับหมาอีกสามตัวที่เป็นตัวผู้นะ แต่ว่าหมาสามตัวผู้นั้นไม่ใช่พ่อหมานะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นพี่น้องกันเนาะ หมามันจะผสมพันธุ์ข้ามฝูงนะ เพื่อที่อ่ามันจะได้ไม่เกิดปัญหา ก็เห็นคราวก่อนนะคะ ตอนมาเนี่ยน้องยังไม่ท้องเลยนะ ตอนมาเอาอาหารมาให้เมื่อ สามสี่ เดือนก่อนอะ แล้วทีนี้เป็นช่วงปีใหม่พอดี พอเอาอาหารเข้ามาให้น้องเห็นหมาจากฝูงอื่นนะคะ หมาตัวผู้เต็มไปหมดเลยจากฝูงอื่นนะ มาคอเคลียร์อยู่ใกล้ๆ แล้วก็รู้แล้วว่าเออเดี๋ยวต้องตั้งท้องแน่ๆเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะ เราก็คอยเอาอาหารเนี่ยมาให้เขาตลอดนะ ปกติจะเอามาให้สัปดาห์ละครั้ง ตอนหลังพอเห็นว่าเขาน่าจะผสมพันธุ์กันไปแล้ว ก็เลยเอาเข้ามาให้เกือบทุกวันนะคะ จนกระทั่งตอนหลังมั่นใจว่าเขาท้องแล้วแน่ๆแล้ว ก็เอากับข้าวอะค่ะมาให้เขาทุกวันเลย กับข้าวก็เป็นโครงไก่เนี่ยค่ะ บางทีก็เอามาผสมข้าว แล้วก็เอามาให้เขากิน แล้วก็ดูแลเขามาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขาคลอดลูกแล้วเราก็มาเลี้ยงลูกเขาอะค่ะ อันนี้ที่เห็นว่าเข้าไปดูแลน้องๆได้เป็นเพราะว่าทางแอดมินนะคะ คุ้นเคยกับน้องนะ เพราะเราก็ดูแลน้องมาตั้งแต่น้องอายุหกเดือนนะคะ ตัวแม่หมาเองนะ กับตัวอื่นๆในฝูง ทีนี้พอเราเข้ามาดูแลลูกเขาอะค่ะ เขาก็เลยไว้วางใจ แล้วเราก็เลยไม่โดนกัดนะคะ ก่อนหน้านี้คอกก่อนนะคะที่มีลูกหมาออกมาเป็นแม่หมาตัวเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็ อ่า ไม่คุ้นเคยกับใครอะค่ะ ยกเว้นเราคนเดียวอะ เราก็เลยเข้าไปดูแลเขาได้แค่คนเดียวเนาะ คุณพ่อก็อยู่ห่างๆ แต่ก็ไม่โดนกัดนะ ทีนี้พอคอกก่อนเขาหาบ้านให้ได้ครบแล้วอะค่ะ คุณลุงในหมู่บ้านก็หาบ้านให้นะ ทีนี้พอหาได้ครบปุ๊บ แล้วสักระยะหนึ่งค่ะ เดือนสองเดือนเนี่ย พอเห็นว่าแม่หมาฟื้นตัวดีแล้ว ก็เลยจะเอาไปทำหมัน คุณลุงเขาก็พยายามจะจับแม่หมาตัวเนี้ยไปทำหมัน ปรากฏว่าแม่หมาเขาไม่คุ้นชินนะคะ เขาก็กัด กัดคุณลุงไป คุณลุงก็เย็บไปเลยค่ะ สิบเข็ม เราก็เลยรู้ว่า เออ แบบนี้คงไม่สามารถอุ้มไปทำหมันได้แล้วแน่ๆ เพราะว่าถ้าไปอุ้มไปจับเขาปุ๊บเนี่ย เขาจะกัดนะคะ อันนี้ที่เข้าไปดูแลเนี่ย คือเราเข้าไปเอาอาหารให้เขานะ อยู่ใกล้ๆเขาตอนเขากินได้ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้เราจับเลยนะ ก็คือแบบพอเราจะจับปุ๊บเนี่ย เขาจะเบี่ยงหน้าหนีเลย เขาจะเบี่ยงตัวหนีเลย แล้วก็เออ ไม่อยากให้จับก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราเข้าไปดูแลลูกเขาได้ก็พอแล้ว ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มันเป็นคลิปยาวเนาะ นี่มันจะค่อนข้างมีเสียงลมพัดเข้ามานะคะ เพราะว่าเปิดพัดลมไว้เนาะ มันก็จะมีเสียงลม มีเสียงพัดลมจากตัวเล็กด้วย แล้วก็ตัวที่เป็นตัวสีฟ้าๆด้วยอะค่ะ ก็จะอยู่ด้านข้างๆของกล้องนะคะ หมาที่เกิดมาทุกตัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปยาว อันที่จริงแล้วเป็นหลายวันนะคะ ที่เราอัดวิดีโอไว้ แล้วทีนี้ก็เลยเอามาตัดต่อทำคลิปนะคะ จะได้เห็นตั้งแต่น้องยังเด็กเล็กจนโตเลยค่ะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยสำหรับใครที่อ่าไม่อยากดูคลิปยาวนะคะ อาจจะเลื่อนไป ท้ายๆคลิปนะคะ ดูตอนจบได้นะ ทางแอดมินนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพาเที่ยวหรรษาด้วยนะ อันนี้คือน้องๆกินนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ่ายวิดีโอภาพของน้องๆไว้อะค่ะ หลับปุ๋ยเลยกินนมเสร็จก็หลับนะคะ เขาก็เหมือนเด็กน้อยอะค่ะ กินเสร็จก็หลับ อันนี้น้องอายุได้แค่ไม่กี่วันเองนะ เพราะว่าน้องเพิ่งเกิดนะคะ ก็มีตัวสีดำ สีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลขาว น้ำตาลเข้มอะค่ะ สลับกันไป บางตัวก็เป็นสีออกดำขาวน้ำตาลนะคะ น่ารักมากๆเลย อ่า ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในส่วนนี้นะ อันนี้น้องก็อายุได้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งแล้วค่ะ ลองให้น้องๆนะคะ กินนมจากขวดนมดู ปรากฏว่าจากแปดตัวค่ะ มีแค่ตัวเดียวนะ ที่กินนมจากขวดนมได้ เออ ก็น่ามหัศจรรย์ดี กินได้ตัวเดียวเลยนะคะ กินแล้วแบบ อื้อหือ ดูดจวบจวบจวบเลยอ่ะ ดูดได้คล่องมากนะคะ น้องตัวนี้เป็นตัวผู้นะ เราเรียกมันว่าโอเลี้ยง เพราะว่าเห็นตัวสีดำๆนะคะ ตัวนี้น่ารัก ตัวโปรดเลยนะคะ ตัวนี้เรียกโอเลี้ยง เพราะว่าเหมือนหมาที่เคยเลี้ยงไว้ด้วยค่ะ หน้าตาเหมือนกันมากเลย แค่เพศต่างกันเท่านั้นเอง คราวก่อนที่เคยเลี้ยงไว้นั่นเป็นตัวเมียนะคะ แต่ว่าน้องโดนรถชนตายไปแล้ว เห็นญาติบอก เอาไปไว้ที่บ้านญาตินะคะ เห็นเจ้าตัวนี้ค่ะ มันเหมือนกันมาก แล้วก็เลยหลงรักมากสุดเลย เลยให้ชื่อโอเลี้ยงนะคะ ตามหมาตัวเก่าเนาะ ก็ระหว่างรอนะคะว่า อ่า ใครจะรับน้องไปเป็นเจ้าของเนาะ เราก็ตั้งชื่อเขาไว้เล่นๆก่อนทั้งแปดตัวนะคะ ตัวนี้ชื่อโอเลี้ยง ส่วนตัวอื่นๆก็มีอีกชื่อหลายๆชื่อต่างกันไปนะคะ เอาตามลักษณะของเขาอะค่ะ ก็ดูแล้วเออเป็นชื่อที่น่ารักดี แล้วก็ตั้งตั้งเล่นเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เรียกเขาอ่าว่าแบบตัวไหนเป็นตัวไหนอะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพอเขามีเจ้าของคนใหม่รับไปเนี่ย ก็ค่อยให้เจ้าของคนใหม่อะค่ะ เขาตั้งชื่อให้อีกทีนึง เนี่ยน้องกินนมเก่งมากเลยนะคะ ดูดจวบๆเลยอะ ตัวเดียวเลยนะที่กินได้อะ ตัวอื่นๆนี่กินจากขวดนมไม่ได้เลยนะ โอ้ยแย่งกันกินเลยเนาะ อืม สองตัวนี้กินเสร็จแล้ว เปื้อนเลย เออ นั่นแหละดีมากเด็กดีทำความสะอาดให้น้องหน่อย อ่า เดี๋ยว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 นี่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 อ่าอ่า อันนี้อ่ะ แย่งกันกินเลย หิว เอ้ยไม่เอา อย่ากด อย่ากด อย่ากดเพื่อน อย่ากดเพื่อน เดี๋ยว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  โอ้ยเละ ไม่เอานะ ไม่กดเพื่อนนะ เรานะออกมา อื้อหือ โอ้โหโหโห อ่ะ เอาใหม่ กินใหม่ กินดีๆ ค่อยๆ สำลักแล้วนั่นน่ะ นี่นะคะ น้องๆชอบมากเลย โอ้โห ขอบคุณผู้ใจบุญที่บริจาคเงินมาให้น้องนะคะ ทำให้น้องมีอาหารดีๆกิน อร่อยเหาะเลย ดูสิเนี่ย โอ้โห ชอบมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะหรือยังเนี่ย เด็กๆ ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขิน โอ้โห สภาพหลังกินเสร็จ อืม ไหนดูสิ โอ้โห อ่า ดูไม่จืดเลยอ่ะ อืม แต่ละตัวสภาพหลังกินเสร็จนะ ไม่ให้ไปดู ดูหน่อยดิ อืม อืม สองตัวนอน ดูสภาพเนาะ สองตัวนี้หนักสุดเลย นี่น้องๆลืมตาแล้วนะคะ สามสัปดาห์กว่าๆแล้ว ตาน้องยังไม่ใสกิ้งนะ ยังขุ่นๆอยู่ แต่ก็ลืมตาได้เต็มที่แล้วอะค่ะ เริ่มเดินแล้ว ยังไม่วิ่งเนาะ แต่ก็นั่งแล้วอะค่ะ ตั้งไข่ละ นั่งละ เดินละ น่ารักมากๆเลยนะคะ ฟันเริ่มขึ้นแล้ว กำลังคันฟันเลย เลยเอาอาหารเปียกให้น้องกินนะคะ ทีนี้เราจะตัดภาพไปตอนที่น้องโตแล้วนะ อันนี้สามสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวภาพนี้จะเป็นตอนที่น้องอายุเดือนหนึ่งนะ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย น้องอายุเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มออกมาด้านนอกละ ก็ดูดนมแม่เขา อันนี้คือน้องวิ่งได้แล้วนะ วิ่งได้เดินได้ละ ขาแข็งแรงแล้วนะคะ ตาก็เริ่มใสขึ้น เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือแม่หมาที่เขาดูแลลูกๆอะค่ะ ตัวนี้นี่ คลอดออกมาหลายคอกแล้วจริงๆค่ะ อันที่จริงแล้วคอกนี้เป็นคอกที่สามแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคอกที่สองไว้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องเรียนหนังสือด้วย แล้วก็เข้ามาดูแลด้วยค่ะ ไม่มีเวลาได้ทำคลิปวิดีโอถ่ายเอาไว้ก็ถ่ายไว้เป็นภาพสั้นๆ เป็นภาพ แบบ ภาพเล็กๆอะนะคะ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆอะ ก็ไม่ได้เอามาลงให้ทุกคนเห็นเนาะ อันนี้พอดีเป็นปิดเทอมแล้วค่ะ ก็เลยเอามาลงให้เห็นได้ ภาพนี้เป็นตอนฝนตกนะคะ อากาศแปรปรวนมากๆเลยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน อากาศเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนนะคะ ตกไม่เยอะมากนะคะ น้องเขาก็เลยไม่ออกมานะ แต่ว่าไอ้ตรงที่เขานอนเนี่ยมันเปียก ก็เลยเอาผ้ารองฉี่ค่ะนั่นน่ะ ไปให้เขานอนนะ ไปวางไว้รองไว้ให้เขานอน เขาจะได้ตัวไม่เปียกอะค่ะ เพราะว่าถ้าเปียกชื้นมากๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อรา แล้วก็ตรงอวัยวะเพศเขามันจะมีหนองอะนะคะ นี้ก็ตัดมาถึงภาพวันที่จะมีคนมารับน้องๆไปดูแลนะคะ ตอนนี้น้องๆได้หนึ่งเดือนแล้วนะ ตัวหนึ่งนะคะ หายไปไหนก็ไม่ทราบนะคะ ตัวสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ หายไป ส่วนตัวที่เลี้ยงไว้แล้วเป็นตัวโปรดสุดนะคะ ตัวนั้นเอาไปไว้บ้านเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีหมาเพื่อนตายอะค่ะ แล้วเขาก็ต้องการหมาเนี่ยตัวใหม่ไปเฝ้าบ้านนะคะ เราก็เลยได้โอกาสเลยทีนี้ เอาไปให้เพื่อนเลี้ยงฝากไว้เลยแล้วกัน จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อืม <laughs> อืมกินอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ เป็นวันที่จะมีคนมารับน้องไปเลี้ยงนะคะ ก็อันนี้กำลังรอเขาอยู่เนาะ มารอเขามารอส่งน้องว่าเมื่อไหร่เขามานะคะ ก็ อันนี้คือเรามาเล่นกับน้องเนาะ เอาอาหารมาให้น้องกิน กลัวว่าระหว่างทางน้องจะหิวอะค่ะ เราก็เลยเอาอาหารเข้ามาให้เขากิน แล้วก็ได้มาเจอแม่หมา แม่หมาก็กำลังให้นมลูกอยู่เลย ทีนี้ก็เดี๋ยวน้องๆก็จะได้บ้านแล้วนะคะ เฉาก๊วยนอนให้ลูกกินนมไป หมาจรจัดที่น่าสงสารก็มีหัวใจนะคะทุกคน อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมว คุณต้องมั่นใจว่าจะดูแลพวกเขาได้เป็นอย่างดีไปตลอดชีวิต ไม่ทอดทิ้งพวกเขาเมื่อเลี้ยงไปนานๆจนเขาโต ไม่ใช่ว่าเอามาเลี้ยงตอนเด็กเพราะเห็นว่าน่ารัก พอโตขึ้นรู้สึกเบื่อก็เอามาปล่อยทิ้งไว้ข้างทาง สัตว์และชีวิตทุกชนิดมีความรู้สึก มีหัวใจ มีความคิดด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ฉะนั้นถ้าคิดจะเลี้ยงต้องเลี้ยงดูแลให้ดี ต้องมั่นใจว่าพร้อมที่จะดูแลเขาแล้วจริงๆ และสำหรับคนที่เลี้ยงอยู่ในตอนนี้และรู้สึกว่ารับภาระตรงนี้ไม่ไหว กรุณาอย่าทิ้งเขาให้เป็นอันตราย ติดต่อไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐบาล เพื่อช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้เถอะค่ะ ถ้าเลี้ยงไม่ไหวจริงๆ อยากขอให้หาบ้านใหม่และครอบครัวใหม่ที่อบอุ่นให้เขาแทน การเอาเขาไปทิ้งไว้ข้างถนน ถ้าไม่มีใครรับไปเลี้ยงต่อ ก็พาเขาไปอยู่ที่สวนสุนัขจรจัดก็ได้ค่ะ อย่างน้อยในอนาคตก็มีโอกาสจะได้เจอบ้านใหม่ และชีวิตที่ดีต่อจากนี้ เลี้ยงได้แต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะคะ ทั้งต่อตนเอง ผู้อื่น และส่วนรวมค่ะ